โฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็เลยออกมาวอนค่ะให้หยุดนะคะหยุดในการแชร์ภาพแล้วก็คลิปวิดีโอความสูญเสียต่างๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่พารากอนรวมไปถึงภาพของผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บด้วยเพราะมันไปกระทบกับความรู้สึกของครอบครัวผู้สูญเสียสังคมวงกว้างแล้วก็เป็นความผิดตามกฎหมายฐานละเมิดสิทธิ์คนอื่นด้วยค่ะ พลตำรวจโทอาชยนไกรทองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติเปิดเผยถึงกรณีเกิดเหตุคนร้ายเข้าไปก่อเหตุกราดยิงในห้างสรรพสินค้าสยามพารากอนค่ะแล้วก็ส่งผลให้มีผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บต่อมาเจ้าหน้าที่ตำรวจสามารถจับกลุ่มผู้ก่อเหตุเป็นเยาวชนได้พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมลผบตรและเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ลงพื้นที่เกิดเหตุเข้าควบคุมสถานการณ์ทางเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการเก็บรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมดนะคะตั้งแต่เมื่อคืนนี้เลยโฆษกตรบอกว่าเหตุการณ์ดังกล่าวเป็นความสูญเสียที่ไม่มีใครอยากให้เกิดขึ้นแล้วก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวของผู้สูญเสียและผู้บาดเจ็บด้วยแล้วก็เตือนค่ะถึงผู้ที่ใช้สังคมออนไลน์ทุกแพลตฟอร์มกรุณางดแชร์ภาพคลิปวิดีโอแล้วก็เหตุการณ์ต่างๆทั้งภาพคลิปของการเกิดเหตุรวมถึงภาพของผู้เสียชีวิตและบาดเจ็บตรงนี้เนี่ยท่านพลตำรวจโทอาชยนบอกว่าอยากให้เข้าใจถึงความรู้สึกของครอบครัวของผู้ได้รับผลกระทบต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นซึ่งเหตุความรุนแรงลักษณะนี้มักจะก่อให้เกิดความโกรธแค้นความโศกเศร้าความกลัวและความวิตกกังวลต่อข่าวสารแต่การนำเสนอหรือส่งต่อภาพความรุนแรงที่เกินความจำเป็นนั้นไม่มีประโยชน์ใดต่อสังคมโดยรวมและทำให้เกิดผลกระทบด้านสุขภาพจิตต่อสังคมในวงกว้างด้วย นอกจากนี้นะคะการนำเสนอหรือว่าส่งต่อภาพของผู้ได้รับบาดเจ็บหรือผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ยังเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลและส่งผลกระทบด้านจิตใจต่อญาติและคนรอบข้างผู้ที่ได้รับผลกระทบเป็นอย่างมากขอให้ช่วยกันใช้สื่อโซเชียลในทางบวกค่ะหรือใช้สนับสนุนข้อมูลที่เป็นประโยชน์ต่อการทำงานของเจ้าหน้าที่ระมัดระวังการใช้หรือติดตามสื่อโซเชียลรวมถึงงดการส่งต่อภาพผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุการณ์ความรุนแรงควรดูแลและให้คำแนะนำบุตรหลานและเยาวชนที่สามารถเข้าถึงภาพความรุนแรงต่างๆได้รวมไปถึงดูแลและประเมินสภาพจิตใจของตนเองและคนรอบข้างที่ได้รับชมภาพเหตุการณ์ความรุนแรงนี้ด้วยนะคะ